ก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะครับสำหรับทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเมื่อวานนี้นะครับพวกเขาก็นิ่งพอนะครับต่อการพลิกสถานการณ์นะครับเอาชนะปอร์โต้ได้นะครับใน120 นาทีนะครับอาร์เซนอลชนะ 1-0 ไปดวลกันในช่วงการดวลจุดโทษนะครับปรากฏว่าทางอาร์เซนอลนะครับก็แม่นเป้ากว่าเอาชนะไป4-2 ครับฮีโร่เมื่อวานนี้นะครับดาบิดรายาต้องปรบมือดังๆเลยนะครับการเซฟ2จุดโทษก็ช่วยทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานนี้นะครับทางทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับในการจัดตัวครับก็เป็นไปตามการคาดหมายครับดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตูนะครับคู่เซนเตอร์ครับกาเบรียลมาการเยสจับคู่กับทางซาลิบาแบ็คขวาเป็นเบนไวท์ครับแบ็คซ้ายเป็นทางคีวีออนะครับเกมด้านกลางครับจอจินโยดีแคลนไรท์มาตินโอเดกาดแผงเกมรุกเมื่อวานนี้ครับด้านซ้ายนี่เป็นทางเลนโดตอสซานะครับด้านขวาเป็นบูกโยซาก้าและหน้าตัวเป้าครับเป็นกองหน้าฟอร์มร้อนแรงครับอย่างคายฮาแวร์สครับ เมื่อวานนี้นะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับประตูชัยนะครับก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 41 นะครับจากประตูของเลนโดตอสซานะครับต้องชมการจ่ายของมาตินโอเดกาดนะครับจ่ายทะลุช่องจ่ายตัดแผงหลังของทางฝั่งปอร์โต้แล้วก็คนที่หลุดมาเป็นเลโดตอซาก็ยิงได้อย่างคมกริบเลยนะครับก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นใน120 นาทีนะครับก็ถือว่าทั้งเกมครับอาร์เซนอลเองเมื่อวานนี้ครับอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่หวือหวาอะไรมากมายครับเพราะว่าครองบอลบุกเยอะกว่าครับ 55-45% แต่โอกาสในการสร้างสรรค์ประตูในการจบสกอร์ทางทีมอย่างปอร์โต้นะครับเมื่อวานนี้อาร์เซนอลนี้ยิงไปทั้งหมด14 ครั้งเข้ากรอบไป 4 ส่วนปอร์โต้มีโอกาสยิงไป 9 ครั้งนะครับแล้วก็เข้ากรอบไป 3 นะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ใช่เกมที่หวือหวาอะไรมากมายนะครับแต่ก็ถือเป็นเกมที่เต็มไปด้วยคุณภาพแล้วก็เป็นเกมที่พิสูจน์ให้เห็นหัวใจของนักเตะอาร์เซนอลชุดนี้นะครับว่าพวกเขาโตขึ้นไปอีกระดับพวกเขาเก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับแล้วนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ3ฤดูกาลที่ผ่านมาในการสร้างทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับถ้าย้อนกลับไป2ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นนี่อาร์เซนอลครับไปพลาดไปตกม้าตายนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วก็พลาดที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ กลับมาฤดูกาลที่แล้วนะครับพวกเขานี่ก็ถือว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้แล้วก็ไปพลาดในช่วงท้ายฤดูกาลเหมือนกันนะครับส่วนปีนี้นะครับอาร์เซนอลกลับมานะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาได้ตัวนักเตะที่ต้องการมาอย่างไคฮาแวร์ตอย่างดีแคลนไรท์ได้อย่างคีวีออมาเสริมทัพได้ดาบิดรายาอะไรมาต่างๆครับก็ทำให้อาร์เซนอลชุดนี้ครับมีความแข็งแกร่งของขุมกำลังและด้วยเรื่องของหัวจิตหัวใจด้วยเรื่องของประสบการณ์นะครับที่มันผ่าน 2-3 ปีที่ผ่านมาแห่งความผิดหวังมาครับกลายว่าเกมเมื่อคืนนี้นะครับมันก็เป็นบททดสอบเหมือนกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะตกม้าตายอีกหรือเปล่านะครับแต่เมื่อวานนี้พวกเขาก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาก็นิ่งพอนะครับ120 นาทีก็ถือว่าป้องกันการ ทำเกมของปอร์โต้ได้ดีพอสมควรนะครับครองบอลอะไรบุกเยอะกว่าเอาง่ายๆว่าจังหวะหวาดเสียวของปอร์โต้ครับเมื่อวานนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับอยู่ที่อาร์เซนอลจะเก็บได้ในช่วง120 นาทีหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะไม่สามารถทำได้ใน120 นาทีในช่วงการดวลจุดโทษนี่ก็เป็นช่วงของการพิสูจน์หัวใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนักเตะอาร์เซนอลชุดนี้ขวัญและกำลังใจในตอนนี้นะครับก็ถือว่าโคตรดีนะครับยิงจุดโทษดีทุกคนนะครับไม่มีใครยิงจุดโทษพลาดเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับเพชฌฆาตทั้ง4คนเมื่อวานนี้ที่ยิงนะครับก็ถือว่ายิงคมกริบทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าผู้เล่นชุดนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลุ้นแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่นนะครับส่วนผู้รักษาประตูเมื่อวานนี้ครับอย่างดาบิดรายาก็ต้องชื่นชมเลยครับสามารถเซฟได้ถึง2จุดโทษด้วยกันนะครับก็ขอปรบมือครับอาร์เซนอลเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าการผ่านปอร์โต้ในเกมเมื่อคืนนี้รูปเกมอาจจะไม่ได้สวยงามแต่มันก็เป็นเกมที่พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขายกระดับ ประสบการณ์ยกระดับความเก่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับยกระดับความนิ่งยกระดับความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกระดับแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ถือว่าดีมากๆแล้วก็เป็นโมเมนตัมที่ถือว่าดีสุดๆที่อาร์เซนอลสามารถชนะปอร์โต้ได้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้เดี๋ยวก็ต้องมารอดูแล้วครับหลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมเหมือนกันนะครับที่น่าจับตามองสุดๆนะครับเพราะว่าขุมกำลังณเวลานี้นะครับทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับก็ถือว่าแน่นมากแล้วก็สามารถสู้ได้กับทุกทีมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทั้ง6ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมไปแล้วนะครับน่าดูทุกทีมเลยครับอาร์เซนอลบาร์เซโลนาแมนซิตี้เรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกเปแอสเชนะครับและคืนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับระหว่างแอตมาดริดกับอินเตอร์แล้วก็ดอร์ทมุนด์กับ PSV นะครับเอาง่ายๆว่ารอบ8ทีมในฤดูกาลนี้เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ถือว่าโคตรมันแน่ๆครับแล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในรอบต่อไปยังไงก็มีบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็ต้องมารอดูแล้วครับว่าด่านต่อไปของอาร์เซนอลในรอบ8ทีมสุดท้ายจะต้องเจอใครครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับอาร์เซนอลชุดนี้ในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคิดว่าชุดนี้นะครับจะไปได้ไกลถึง เป็นแชมป์หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ